สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรานักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งหมู่เจ็ดวันนี้จะมาสรุปผลการสำรวจ ความสนใจของนักศึกษาที่มีต่อ T-POP นะคะ โดยผลการสำรวจ วงที่ได้อันดับหนึ่งก็จะเป็นวง โฟร์อีฟ นะคะ วงที่ได้ผลโหวตอันดับสองก็จะเป็นวง Pixie ค่ะ แล้ววงที่ได้ผลโหวตอันดับสามก็จะเป็นวง Bus ค่ะ
วัตถุประสงค์ของการทำแบบสำรวจนี้นะคะ การผสมผสานวัฒนธรรมไทยและสากล ศิลปิน T-Pop มีการนำเสนอผลงานที่ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมไทยและสากล ทำให้ผลงานมีความเป็นเอกลักษณ์และเข้าถึงได้ง่ายในต่างประเทศและ ในประเทศค่ะ
การใช้สื่อสังคมออนไลน์ ศิลปิน T-Pop ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ในการโปรโมตผลงานและสร้างความสัมพันธ์กับแฟนคลับทั่วโลก ทำให้สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ การพัฒนาภาพลักษณ์และการตลาด ค่ายเพลงศิลปิน T-Pop มุ่งเน้นการพัฒนาภาพลักษณ์และการตลาดอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีความโดดเด่นและเป็นที่จดจำของผู้ฟังค่ะ
ค่ะ ในอนาคตนะคะ T-Pop มีมีโอกาสเติบโตอย่างมากค่ะ ด้วยความสามารถในการเข้าถึงผู้ฟังทั่วโลกผ่านโลกออนไลน์ค่ะ T-Pop มีโอกาสที่จะขยายตลาดสู่ต่างประเทศและมีฐานแฟนคลับในหลายๆประเทศค่ะ รวมถึงหากมีการสนับสนุนจากภาครัฐบาลไทยและภาคเอกชนอย่างต่อเนื่อง จะส่งผลให้ T-Pop มีโอกาสเติบโตและพัฒนาไปในทางที่ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ